สบายดีไหมทุกคน สวัสดีครับ เวลาผมสวัสดีรู้ไหม ฮิคารุก็มาอีก เก่งจังเลยคนนี้ ไม่เป็นไรครับ โอเค วันนี้นะครับ ครั้งที่แล้วนะ คุณผู้ชม ถ้าติดตามรายการเราเนี่ย ดูใช่ไหมครับ ว่า ฤดูนี้เกี่ยวข้าวมาแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งที่แล้ว เราก็ให้ดูขั้นตอนกันนะ คนญี่ปุ่นจะเกี่ยวข้าวยังไงใช่ไหม วันนี้นะครับ ผมโชคดีมาก คุณตากอน ได้ข้าวใหม่
ข้างบ้านให้มา
ซ้ายมือ ให้มา ขวามือให้มา กรุมาพอดีเลย เนี่ยก็เลยไหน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 
コーヒー。
コーヒーですかโอ้
コーヒー。
はい、ありがとうございます。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
はい。
コーヒーいくらですか？
七八。
เจ็ดแปดเก้า ไม่เข้าใจ ผมถามว่าคาเฟ่เท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าเจ็ดแปดเก้าครับ ไม่เป็นไรครับ คือ สายกว่านี่แหละ เขาก็ปลูกข้าวอยู่ใช่ไหมแล้วก็เราก็คอถ่ายด้วยแหละในคุณตากล้องก็น่าจะรู้จักแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ให้มา ขอบคุณครับ ซาโนซัง ซาโนซังซาโนซังนี่ก็ซาโนซังเนี่ย <laughs> ดีใจนะ เพราะว่าผมดูตั้งแต่เดือนห้าปีนี้ จนถึง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช้เวลาเก้าเดือนเอ้ห้าเดือนนะผมดูขั้นตอนการค่อยๆต่อ
เห็นตั้งแต่ปลูกนะ
ใช่ ใช่ไหมคุณก็ปั่นจักรยานไปชิวๆดู
ใช่ใช่ใช่ เป็นน้ำน้ำเลยตอนแรก
โอ้ยใช่ โอ้ยพี่ตอนนี้ฟูจิสะท้อนสะท้อนตอนนี้อยู่นะ
ใช่
จนถึงเนี่ยโทรแล้วก็พี่ตอนเนี้ย
爸爸冰蛋蛋，
ปิ้นต้นไต่
嗯，冰蛋。
อะไรわかりましたไม่เป็นไรเขาแค่อยากเป็นพระเอก มากกว่าผมตอนนี้นะครับ แล้วก็นี่แหละตอนนี้จนถึงเนี่ยเก็บเขียวข้าวแล้วอะแล้วก็สีข้าว ขนาดนี้แหละ ใช่อะ
สวยมาก
เราดูตั้งแต่ขนาดเนี้ย จนกว่าในใช้เวลาเนี่ยนะ ได้สีขาวสวยๆขนาดนี้นะครับ นะ
พูดแล้วพูดแล้วหิวข้าวเลย
วันนี้ก็ ใช่ไหม
<laughs> ท้องร้องเลย
ก็กินกินนะ ก็วันนี้ก็ขอหุงข้าวแบบอร่อยอร่อยอุตส่าห์ได้ข้าวพิเศษนะ แล้วก็ แม่ผมนั่นนะเขาเก่งมาก ทำข้าวปั้นเลย นะแม่ตั้งแต่เด็กๆนะให้กินนะครับก็เขาจะทำ ข้าวปั้นยังไงนะก็ดูแล้วกันโอเคครับ ฮิคารุขโมยสิ่งหมดเลย อันนี้ข้าวนะครับล้างสามรอบแล้วนะครับ สำคัญที่สุดนะ เวลาล้างข้าวนะอันนี้สำหรับสไตล์ญี่ปุ่นนะ เอ่อผมบ้านผมมีน้ำแร่แล้วครับก็ใช้น้ำแร่อันแรกเลยต้องน้ำแร่เลย เพราะว่าเขาดูดน้ำเต็มที่นะเออ รอบที่สองรอบที่สามเนี่ย คนญี่ปุ่นใช้กรอกน้ำปกติ
อันนี้ต้องแช่น้ำไหมพี่หรือว่าแค่ล้างเฉย
อันนี้แช่น้ำสิบห้านาทีแล้ว
อ๋อแช่น้ำใช่ไหม
เออ สามรอบล้างนะครับแล้วก็น้ำยางสีขาวๆนิดนึงนะเพราะว่าอูมามิอยู่อยู่ตรงนั้นเลยอย่าให้แบบล้างให้สะอาดมากๆนะ นะครับ ข้าวญี่ปุ่นจะแบบนี้แหละแล้วก็น้ำยางสีขาวๆอยู่นะครับสีแบบเหมือนข้าวพิซซ่า ก็คือเวลายุงยุงกัดใช่ปะ
ไม่ครับผมแค่แบบ movement กล้อง
<laughs> ชนยังไงโอเคครับตัวนี้ก็สามรอบนะครับแล้วก็แช่น้ำไว้สิบห้านาทีแล้วครับ สองนิโกนะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านิโกก็คือประมาณสามร้อยกรัมนะครับตอนนี้สามร้อยกรัม แล้วก็ใส่ใส่น้ำนะ ใช้หม้อดินก็ใส่น้ำเยอะกว่า ประมาณสี่ร้อยสามสิบ ร้อย สามร้อยหกสิบ อันนี้ ประมาณ
ถ้าเป็นเมืองไทยก็ไม่ต้องแช่ข้าว
อ๋อทำยังไงเหรอ
ก็หุงได้เลยครับแต่แต่ถ้าข้าวเหนียวต้องแช่
อ๋อ ใช่ไหม
ใช่เพราะข้าวน่าจะแบบเหมือนคล้ายๆข้าวเหนียวนะถ้าแช่
ข้าวญี่ปุ่นอ่ะ มันเหนียวนะ
อืม
ค่อนข้างเหนียวแล้วก็ อ้วนกว่า อ้วนกว่านะนะ ข้าวหอมมะลิ
อืม
ข้าวไทยโอเคประมาณนี้แหละหุงข้าวครับใช้หม้อดินนะครับใช้หม้อดินมันค่อยๆฝุ่นแบบความอร่อยอูมามิน่ะเก็บไว้ในนี้ได้ นะครับ แล้วก็ จุดไฟแรงก่อน
อืมมีฝาสองชั้นแล้วพี่
อันนี้มีฝาสองชั้นครับในนี้ อันนี้ไอ้น้ำออกมาตรงนี้ได้
อ๋ออันนี้มีรู
อืม แล้วก็ปิดฝา แต่ก็ยังไม่สนิทอีก แต่ก็ค่อนข้าง นะหอ เอาไฟแรงก่อน เอาไฟแรงที่สุดนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้จนถึงน้ำเดือด แล้วก็น้ำเดือดเสร็จแล้วทำให้ไฟกลางๆ แล้วก็ทิ้งไว้ห้านาทีแล้วห้านาทีผ่านไปเสร็จแล้วก็ไฟเบาลงสี่นาทีทิ้งไว้ครับ แล้วก็สุดท้ายไฟแรงที่สุดนะครับ สามถึงห้า วินะครับ เพื่อที่จะให้ไหม้นิดนึงทำให้ข้าวหอมได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายปิดไฟหมดเลยปิดไฟครับแล้วก็ ทิ้งไว้สิบนาที แล้ววันโรละครับ ข้าวนี้มายังไง อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูครับ อ่าส่วนใหญ่นะชนบทของญี่ปุ่นเนี่ยมีที่อยู่ใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางก็จะมีบ้านนะใช่ไหมแล้วก็รอบๆบ้านเนี่ยหน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านนี่นะครับเขาก็จะมีที่สำหรับปลูกผักหรือว่าปลูกข้าวกันนะครับอย่างที่เห็นอยู่นะครับอันนี้คือข้างบ้านของผมคนหนึ่งนะครับขออนุญาตถ่ายตามก็คือเขาว่ามีอาชีพอยู่แล้วนะคนนี้ก็คือเป็นคุณหมอมาก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็เกษียณแล้วเขาก็มี อาชีพหรือว่า volunteer อยู่นะครับแล้วก็ช่วงที่มีเวลานะเขาก็จะมีปลูกข้าวกันนะครับแล้วก็วันนี้พอดีฤดูเกี่ยวข้าวนะ ก็คือใบไม้เปลี่ยนสีหลังจาก หน้าร้อนเสร็จแล้วอะคนญี่ปุ่นเต็มที่กับเกี่ยวข้าวกันนะครับ แล้วข้าวแห้งเสร็จแล้วอย่างที่เห็นอยู่นะครับอันนี้ก็คือเครื่องสีข้าวนะครับ อันนี้คือบ้านธรรมดานะคุณผู้ชมอย่าตกใจนะ บ้านธรรมดาแต่ว่าเขาก็จะมีอุปกรณ์สำหรับปลูกข้าวเกี่ยวข้าวเนี่ยเครื่องนะเขามีเครื่องสำหรับทำข้าวครับเยอะแยะขนาดนี้เลยโอ้โหดูมืออาชีพเลยเนาะ แล้วก็ข้าวที่ตากแบบนี้นะทำให้ยิ่งอร่อยเพราะว่าวิธีตากแบบนี้ทำให้อูมามิที่อร่อยนะลงมาปลายข้าวนี้แหละครับก็จะมีเม็ดข้าวใช่ไหมครับจะอูมามิก็จะเข้ามาที่ตอนนั้นเลยเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็วิธีแบบตั้งแต่สมัยก่อนเนิ่นเลยนะญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่ม ฝึกข้าวกันนะก็หลายร้อยปีผ่านมา เขาก็ยังใช้วิธีเดิมด้วยบ้านแบบนี้ก็มีเยอะแยะครับเท่าที่ผมเห็นอยู่นะ แล้วเราก็อุตส่าห์ได้ข้าวสำคัญแบบนี้ เรียกว่ายังไงอะสมบัติของข้างบ้านเราเนาะให้แบบนี้นะผมก็ตัดสินใจว่า หุงข้าวแบบอร่อยที่สุดแบบสไตล์ญี่ปุ่นวันนี้นะครับ โอเคครับขั้นตอนการหุงข้าวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ สิบนาทีทิ้งไว้แล้วนะครับข้างในเป็นยังไงนะ โอ้ยกลิ่นออกมาแล้วนะ สาม สอง อืม ข้าวจั่ว
ข่าวจั๊วะ
ข้าวจั่ว ผมคิดว่าของการสำเร็จครับ เราหลังจากนี้ไปแล้วครับ วันนี้นะครับมี ผู้เชี่ยวชาญมานะครับจากรายการเชฟคาตาเล็ก ไม่ใช่ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญของชีวิตผมนะครับคือเขาทำอาหารให้ผมกินจนถึงโตขนาดนี้ครับ นะครับどうぞお願いしますคุณแม่โทชิโกะさんですเขาทำข้าวปั้นเก่งมากเลยนะจริงๆครับฮิคารุโอเด
สวัสดีค่ะ これからご飯をね。うん。
じゃあよろしくお願いします。はい。สามคำที่สุดก็คือหุงข้าวเสร็จแล้วนะก็ใช้อันนี้ให้อากาศเข้าข้างในนะครับ
はい。はい。これでいいです。
ですよお願いします。ดูนะครับ วิธีการทำข้าวปั้นของคุณแม่ โอเคครับเอาข้าวใช้ถ้วยนะครับสำหรับทวนพอดีเลยเราเหมือนกับกินข้าวชั้นหนึ่งこれ何これ
これはうまか正月。
เอ๊ะอันนี้ของแม่นะแม่ซื้อมาเกี่ยวกับเหมือนกับขิงกับโชยุผสมมันนะอ่าก็ดีครับ <laughs> แปลกดีตอนนี้ใช้เกลือทาที่มือแล้วก็ให้เปียกด้วยนะนะ
もうこれでいい。
โอ้これだけ
うん、そう。
โอ้
握らないで。あと、海苔、海苔。
สามเหลี่ยมสวยเลยปั๊บเดียวเลยเมื่อกี้เฮ้สามรอบนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ถ้าผมจะทำแบบ <laughs> ของฮิคารุอืม
น่าจะเละก่อน
อาจจะเค็มไปนะผมทำอ่ะดูได้เออฮิคารุสวัสดีครับเฮ้ย
ついちゃった。
お願いします。
何作ってんの？
立てない。
はい、あの、はい。アシスタントทำทำงานครับ
これ何これ。
この梅干しね。
はい、ตกไปบวย
入れます。
บวยดองนี่เพิ่งนี่ไปเลยแล้วก็น้ำนะแช่น้ำจะได้มือไม่ไม่ติดข้าวแล้วก็ใช้เกลือปั้มปั้น
これだけでいい。
อืมอืม
海苔。
แค่นี้แล้วก็สุดท้ายห่อสาลายนะครับโอ้
これ、
うまいね。
これ何これ。
んそれ
うん。
これねタイマー
はい、できました。
タイマーガル見てババうまいね。パッเดียวเลยหนึ่งสองสามได้เลย
ก็รู้แอบกินเมื่อกี้
どうですかババん
あまり握るとね、ご飯が潰れちゃうから、もう軽く、
อ่า อ่า なる
軽く握るだけでいいんです。せっかくね、綺麗にご飯。
ฮิคารุเดี๋ยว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 ตอนนี้นะเดี๋ยวนะฮิคารุไม่ไหวแล้วครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายก็กินอันนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> นะเราสักครู่คุณผู้ชมกำลัง
โอ้โห
โอ้โหกำลังกำลังมือป่าลงมาที่โต๊ะเรามือป่ามือป่ามาจากป่าครับโอ้โหนะครับอันนี้ฉุกเฉินนะครับเครื่องคัดนะครับคัดนะครับ
あ、美味しそうだな。
โอ้ข้าวอร่อยมาก
うん、美味しそう。お、美味
ผมก็กิน
โอ้โห
しそう。美味しそう。
สามสองหนึ่งเป็นยังไงครับ โอชิ ท้องเสียหายแล้วเหรอ โอเคครับ ครับตอนนี้ครับคุณแม่ โทชิโกะซังนะครับทำเรียบร้อยแล้วครับ ใส่นี่แหละผมกินตั้งแต่เด็กๆไม่ใหญ่กว่านี้ไม่เล็กกว่านี้ใช่ใส่นี้ใช่ มือของคุณแม่นะใส่นี่แหละครับแล้วก็ เวลาปั้นๆอ่ะนะสำคัญคือแม่เมื่อกี้บอกว่า แค่สามรอบใช่ไหม อาจจะเราอ่ะสี่รอบห้ารอบนะพยายามเอาน้อยสุด คือจะได้มี ข้าวปั้นเนียนไม่ไม่แน่นไปอ่ะนะมีแบบเหมือนซูชินะ คุณเคยเห็นไหมคุณกินซูชิปุ๊บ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 เสร็จ เพื่อข้าวเนี่ยยังมีนั่นนะเรียกว่าไงอ่ะ ข้างในมีอากาศอ่ะ อ่าแน่นไปก็จะแบบเหมือน ดังโงหรือโมจิอ่ะไม่อร่อย じゃあありがとうございましたคุณเมโทชิโก ขอบคุณมากครับ ก็ฝีมือคุณแม่นะใส่อะไรก็บางทีมีบวยบ้างข้างในมีเอ่อแซลมอนย่างบ้าง มี
เมนไทโกะ
เมนเทโกะมีเมนเทโกะมี
ผมชอบกิน
อ่าทูน่า
อ่า
ทูน่ามายองเนส บางทีใช้ปลาโอแห้ง ใช่ แล้วก็แล้วแต่ แล้วแต่จังหวัดนะบางทีแม่เกิดที่จังหวัดโทจิกินะครับ คนโทจิกิก็จะกินแบบสำหรับคนปนโยโกฮาม่า สำหรับคนโยโกฮาม่าก็จะแปลกๆนะกินแบบไหนรู้ไหม คือ ทามิโซะ มิโซะ กินอร่อย แต่ผมทำเพื่อนและมิโซะ Onigiri อร่อยใช่ไหมเขาบอกฮะ ประมาณนี้ครับ
งง
ข้าวปั้นก็มีใช่งงงกันนะไม่รู้ว่ามีวัฒนธรรมแบบนี้ก็แล้วแต่จังหวัดนะเขาก็มีข้าวปั้นของมันนะถ้างั้นเอาอันนี้นะ ได้มา ขอบคุณครับชาวนานะขอบคุณธรรมชาติขอบคุณคุณแม่いただきますอืม うわชิมไหม ข้าวไหม เอาแน่ อือ อร่อย อร่อย เป็นสีสีแล้วแหละขาวมากเลย เขาจั่ว
ขาวจั๊วะ
เขาจั่วเขาจั่วเลย ถ้าเข้าเข้าเก่านะมันจะเป็นสีเลื่อนเลื่อนหน่อยนะใช่ไหม ขาวจั่วด้วย แล้วก็ หอมแล้วเลยครับ หอมมากเลย นะมันข้าวหอมมะลินะเลยนะอันนั้นก็หอมใช่ไหม ข้าวญี่ปุ่น อันนี้พังโคชิฮิการินะ หอม อืม อืมไม่โอชิ นะ สำหรับผมแล้วนะ กินข้าวปั้นเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยเห็นไหมเมื่อกี้ นี่กระดูกกินตั้งแต่ สองขวบมั้ง กินข้าวปั้น เวลาไปแคมปิ้งเอาดัวไปชกอะไรนะ เล่นกีฬา ก็จะมีข้าวปั้นอ่ะสำหรับอาหารเที่ยง เนี่ย อันนี้คือ เรียกว่าได้นะรสชาติของคุณแม่นะ สำหรับคุณตาคงก็อาจจะไม่ได้วัฒนธรรมข้าวปั้น แต่ว่ารสชาติของร้านสะดวกซื้อใช่ไหม
ผมกินเกือบทุกวันนะ
ใช่ไหมถ้าเห็นร้านสะดวกซื้อก็จะนึกถึงข้าวปั้นก่อน
ใช่ถ้าวันไหนไม่ทำกับข้าวกินเองก็ข้าวปั้น
ใช่ไหมอันนี้ใช่ก็ ไม่ใช่คนที่วัฒนธรรมแบบนั้นเข้ามาอยู่ญี่ปุ่นก็ นี่แหละสัญลักษณ์ของอาหารญี่ปุ่นนะผมว่านะแล้วก็วันนี้ครับต้องขอบคุณ ชาวนา แล้วก็ขอบคุณธรรมชาติเนาะพื้นดินสมบูรณ์แบบนี้เนาะก็ได้กินข้าวอร่อยนะครับอีกอันนึงนะคุณผู้ชม อีกสักพักนะผมว่ามีโอกาสที่บินญี่ปุ่นง่ายขึ้นนะใช่ไหม ก็ ถ้าเมื่อไรคุณคุณผักเดียวกัน คุณเคย ผักเดียวกันน่าจะรู้หรือว่าเคยดูรายการ sugoi japan แฟนกับเรานี่แหละน่าจะรู้นะว่า อาหารไคเซกิอาหารเซตของญี่ปุ่นนะ มี เอ่ออุเมชูก่อน แล้วก็แบบมีอะไรแตงกวาเออผักดองอะไรกินก่อนแล้วก็มี ไฮไลท์มือกุ้งอิเซะมาเนื้อวากิวมา เฮ้ยเขายังไม่มาเลย <laughs> เคยรู้สึกไหม แล้วก็กินแล้วก็อุด้งต่อแล้วก็กินซาชิมิปลาดิบต่อแล้วก็ สุดท้ายแหละโหหิวแล้ววะ失礼しますเข้ามาแล้วครับ <laughs> เคยเจอไหม
ทุกตลอดเลยพี่
ทีมสุโก้ยเจแปนทุกคน เวลาเข้ามาสุดท้ายเลยนะ เอ๊ะพี่ <laughs> อันนี้เก่งเราหรือยังไงคืออันนี้วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะผมอยากจะบอกว่า ข้าวเนี่ยสำคัญกับญี่ปุ่นมากเลยนะครับ เอ่อจนถึงเนี่ยไคเซกิไฮไลท์สุดท้ายอะวากิวปัมไปปลาปัมไปกุ้งปัมไปสุดท้ายอะเข้ากับมิโซะซุป <laughs> อันนี้แหละครับอันนี้ก็วัฒนธรรมญี่ปุ่นถ้าคุณ ยังไม่เคยประสบการณ์แบบนี้นะก็ลองดูไคเซกิญี่ปุ่นนะครับนะ แต่ถ้าคนที่รู้ไคเซกิแล้วแต่อยากกินข้าวก่อนนะก็บอกได้นะว่า ขอข้าวก่อนนะครับ โกฮัง <laughs> พูดได้ครับโกฮังไรซ์ก็ได้ ขอไรซ์ก่อนอันนี้ก็คือไม่ต้องอดทนครับอันนี้คือสบาย
ทีมงานเราตลอดตลอดเลย
ๆทีมงานเราตอนนี้เลยพี่พี่เอาข้าวก่อนได้ไหมโอ้โอ้ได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 ้เดี๋ยวครั้งก็เข้าใจครับเขาก็ยินดีที่จะเสิร์ฟอาหารข้าวก่อนได้นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะนะคือให้ความสำคัญกับข้าวมากเลยจนถึงเนี่ยผมถูกสอนจากแม่พ่อแม่นะ ข้าวเม็ดหนึ่งนะอย่าให้เหลือนะ เออผมก็เลย วัฒนธรรมนี้ก็น่าจะเหมือนไทยก็เหมือนกันเนาะใช่ไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันไหมใช่ไหมก็สำคัญมากนะครับวันนี้ แค่นี้นะครับชิมใหม่ข้าวใหม่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แค่นี้นะครับฮิคารุน่าจะอิ่มแล้วครับอิ่มไป พักแล้วครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณคุณแม่โทชิโกะซัง これ美味しいな。すごいよ。อืม อืมน่าทำซูชิด้วย
ฮะ พี่มันก็ต้องพี่ต้องไปตกปลาแล้วแหละ
โอ้
ทำซูชิ
โอ้ อร่อย อืม